ตอนหน้าฝนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ตอนหน้าฝนใบจะ เขียวสวย น้ำจะให้อยู่4หัวแบบนี้ครับ แต่ว่าน้ำมันลง บริเวณต้น 20 นาทีไม่พอครับ ตัวนี้น้ำจริงๆแล้วหันเจาะจงเข้าต้นสัก2หัวกำลังสวยครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาดู แปลงทุเรียนให้ลูกค้านะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาเปิดประตูให้แล้วนะครับ เพราะว่ามาแต่เช้า แต่แดดออกเร็วมาก นี่เป็นช่วงเดือนมกราคมนะครับ แดดเริ่ม ร้อนจัด ของลูกค้าอันนี้ทำอย่างดีนะครับ ที่เห็นบังสแลนเนี่ยไม่ได้บัง แดดอย่างเดียวนะครับ ตอนแรกทำสแลนแล้วตอนปลูกใหม่แต่ว่าออกไปแล้ว อันนี้กันลมนะครับ เพราะว่าเป็นที่เชิง เหมือนเป็นที่สูงชายทุ่งนาครับ ลมจะแรง อันนี้เป็นต้นเสริมรากนะครับ ปลูกมาแล้วอายุ1 ปี 2 เดือนนะครับ ปลูกต้นคู่นะครับ โคกฐานกว้างอยู่ประมาณ 4 เมตร ความสูงประมาณ 60 เซนนะครับ ระบบน้ำก็เป็นสปริงเกอร์ 4 หัว แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาหน้าฝนนะครับ งามมาก มาตอนนี้การให้น้ำ การให้ปุ๋ย การให้ยา จะผิด กว่าตอนหน้าฝนนะครับ เพราะว่ายาเนี่ยจะฉีดอยู่บ่อยหน่อยนะครับ ทำให้เกิดการเค็มนะครับ ก็เลยมีปัญหากับใบนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นปัญหาใบไหม้นะครับ แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่ามี ยาที่ฉีดเปียกชุ่มเนี่ยไปเกาะที่ปลายใบนะครับ สังเกตดูนะครับ ส่วนมากจะไหม้ทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วน ทิศที่มี ร่มเงาของสแลนบังดีเนี่ยจะไม่ไหม้นะครับ พอเวลาฉีดยาไปแล้ว ยา ใช้ไม่หมดนะครับ ถูกแสงแดด ร้อนจัดนะครับ ก็เลยส่งผลให้ใบไหม้นะครับ ประกอบกับน้ำให้น้อยนะครับ 4 หัวก็จริงนะครับ แต่ให้ 20 นาที หัวหมุนแบบนี้นะครับ น้ำจะตกไปอยู่ข้างในโคนต้นเนี่ยอยู่ประมาณแค่ ถ้านับเป็นหัวก็ 20 นาทีก็ตกไปแค่ 5 นาทีนะครับ เพราะว่า กระจายทิ้งไปประมาณ 3 ส่วน อันนี้ต้องปรับน้ำใหม่นะครับ ชุดนี้ ส่วนความธรรมชาติของในแปลงนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ลมลื่นดี เย็นดีนะครับ ไม่ร้อน เนื่องจากว่า ลูกค้าได้ทำการเลี้ยงหญ้าไว้ ระบบน้ำก็ดีนะครับ พร้อมแต่ระยะเวลาการให้ยังไม่ลงตัวนะครับ อันนี้นะครับต้นที่ สมบูรณ์ ตอนหน้าฝนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับตอนหน้าฝนใบจะ เขียวสวย ตอนหน้าฝนไม่ได้เป็นใช่ไหมพี่
ไม่
ไม่เป็นเป็น2 เดือนนี้
ใช่ค่ะเพิ่งเป็น
2 เดือนหรือ1 เดือน
ประมาณเกือบ2 เดือนแล้ว
ครับ ถ้า2 เดือนแล้วนับย้อนไปนี่ก็คือประมาณต้น
พฤศจิกา
กลางเดือนพฤศจิกานะครับโดยประมาณซึ่งช่วงนั้นก็ หนาวแล้วใช่ไหมพี่ที่
หนาวอ่ะหนาวจัดเลย
ครับ ครับที่ทางภาคอีสานนี่นะครับกาฬสินธุ์ก็เริ่มหนาวแล้วแต่ว่าลูกค้าอาจจะปรับ ตัวเรื่องการให้น้ำไม่ถูก แล้วตอนที่ หมดฝนมาพี่เริ่มให้น้ำตอนไหน
เช้าเลย
ก็วันละครั้งเหมือนกัน
วันละครั้งเหมือนกัน
ครับ น้ำก็จะเปิดอยู่แบบนี้นะครับ น้ำจะให้อยู่4 หัวแบบนี้ครับ แต่ว่าน้ำมัน ลง บริเวณต้น20 นาทีไม่พอครับ ตัวนี้น้ำจริงๆแล้วหันเจาะจงเข้าต้นสัก2 หัวกำลังสวยครับ ส่วนต้นที่ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเอามาซ่อมใหม่แต่ว่าปลูกช่วง ปลายฝนโคนลอยแล้วก็น้ำแบบนี้นะครับ20 นาทีนะครับมันไม่พอครับ ก็เลยส่งผลให้ต้นเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ได้มาทำการแนะนำเรื่องการปรับ การให้น้ำ การให้ปุ๋ยให้ยา อันนี้เพิ่งมาโทรม2 เดือนนะครับ ก่อนหน้านี้สวยมาก เดี๋ยวแล้วก็อีกอันนะครับตรงนี้ต้องมีการปรับทางดินใหม่นะครับเพราะว่าค่าดินเป็นกรดนะครับตรงนี้ค่า pH จะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5 เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้ใส่ปุ๋ยเรือใบใช่ไหมพี่ เรือใบนะครับอันนี้มันเป็นเคมีล้วนนะครับค่า pH จะตกนิดนึง เนี่ยครับค่า pH ทางดินนี้หลังจากที่เราปักไว้แล้วประมาณ3 นาทีนะครับ ค่า pH อยู่ประมาณ 4.4 นะครับ ซึ่ง มันเป็นกรดจัดนะครับ ทำให้ ใบทุเรียนไหม้ใบทุเรียนหล่นนะครับ เกิดโอกาสเกิดโรคเชื้อราได้ง่ายครับเพราะว่าดินที่เป็นกรดเนี่ยรามันจะเกิดง่าย ตั้งแต่ปลูกมาพี่ยังไม่เคยใส่โดโลไมต์หรือยิปซัมเลยใช่ไหม
ใส่ครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อ๋อครับตรงนี้ต้องเพิ่มการปรับสภาพดินนะครับด้วยโดโลไมต์หรือยิปซัมเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ น้ำนี่ถ้าไม่เปลี่ยนหัวครับเพิ่มเวลาครับเป็น30นาที แต่ถ้าเปลี่ยนหัว สองหัวซ้ายขวาเข้าไปเนี่ยก็ไม่ต้องต่อใหม่ก็ได้
ค่ะ
แค่เอาหัวมาเปลี่ยนเฉยๆ ตรงนี้ก็อยากให้ชุ่มชื้นก็ให้ไปเหมือนเดิม
อันนี้เป็นสารเป็นสาร
ครับตรงนี้โดโลไมต์พี่ใส่เลยพี่ไปใส่ต้นฝนก็ได้โดโลไมต์ตอนนี้พี่ใช้ยิบซ้ำไปก่อน
ค่ะ
ยิบซ้ำสักรอบนึงใส่ไปประมาณครึ่งกิโล หว่านให้ทั่วโคกนี้เลยก็ได้บริเวณโคนต้นสัก2 กรัม
จ้ะ
ประมาณ1 เดือนไปแล้วถึงจะเห็นผลมันจะเขียวขึ้น ครับ ถ้าให้ดีที่สุดก็คือ จะรอถอดยอดใบแตกอ่อนมากลางๆหน่อยก็ได้ค่อยใส่หรือจะใส่เลยก็ได้เพราะว่ากว่ามันจะกินใช้เวลาประมาณ 15-20 วันกว่าจะละลายเพราะอันนี้มันลดช้า
จ้ะ
แล้วก็โดโลไมต์ไปใส่ช่วงฝนเริ่มตกเยอะ เพราะโดโลไมต์ละลายยากต้องใช้น้ำเยอะ
อื
ถ้าฉีดใส่ตอนนี้ไปก็ละลายช้าน้ำแค่นี้ไม่พอละลายถ้าท่านใดไปปลูกใหม่นะครับแล้วให้น้ำหัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับไม่เกิน5
ม
วันนะครับก็หมดสวยแล้ว เพราะว่าน้ำที่ลงบริเวณสังเกตดูนะน้ำที่ลงที่โคนต้นนะกว่าจะได้น้ำประมาณ20 ลิตรต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะลงมันไม่ลงครับ
อืม
ครับ พอไม่ลงตั้งแต่ที่เราปลูก7 วัน 10 วันแรกมันก็เริ่มสังเกตดูว่ามันจะโทรมตั้งแต่ลงไปประมาณไม่เกินเดือนมันก็จะเริ่มตกมาเลยโทรมลงมาเรื่อยๆ
แม่นใช่ใช่ใช่พี่นัท
ครับเพราะว่าน้ำไม่พอจากที่เราเคยอยู่ใน ที่เราเลี้ยงไว้อะ ได้น้ำสายเนาะลงน้ำลงไปเปียกทั่ว และสภาพอากาศก็ไม่ได้มายืนตากแดดร้อนแบบนี้ทั้งวันนะครับอันนี้คือ เริ่มต้นของการให้น้ำ ที่น้อยเกินไปส่วนต้นที่ สวยสมบูรณ์ ก็มีครับ อยู่ที่จังหวะของน้ำที่ตกต้นนี้4 หัว น้ำ ต่อต้น ก็เริ่มไหม้แล้วครับหน้านี้ ช่วงนี้ต้องถอยการให้ปุ๋ยทางใบลงนะครับยาจับใบพี่ถอดออกเลยนะครับช่วงนี้ ครับแต่อายุ1 ปีก็ถือว่าโตดีนะครับอยู่ขนาดนี้ ลูกค้าท่านใดที่ ซื้อไปปลูกนะครับหรือว่าของท่านมีปัญหานะครับ ถ้าไม่อยากเจอปัญหานี้ ตามมาทีหลังนะครับลองไปดูที่สวนเราได้นะครับพลอยสุวรรณพันไม้ มีเหมือนกันครับที่สวนผมก็มีไม่ใช่ไม่มีแบบนี้แต่มีน้อย แล้วก็ต้นใหญ่ก็เป็นนะครับต้นที่เอาลูกก็เป็น เพราะว่าด้วยสภาพปีนี้อากาศร้อนจัดนะครับร้อนมากความเข้มของแสงเยอะนะครับทำให้ใบทุเรียนไหม้ ลดการให้ปุ๋ยทางใบลงนะครับช่วงนี้ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ